คุณเป็นคนหนึ่งที่มีปัญหากับการลืมปิดน้ำใช่หรือเปล่า ถ้าใช่วันนี้เราช่วยคุณได้ ซับแสงวิศวภัณฑ์เทคโนโลยี for life สวัสดีครับ ซับแสงรีวิววันนี้ขอเสนอ ลูกลอยควบคุมระดับน้ำอัตโนมัติ ที่จะมาช่วยแก้ปัญหาการลืมปิดน้ำของคุณครับ ลูกลอยควบคุมระดับน้ำอัตโนมัติ มีให้เลือกใช้งานอยู่ 2 แบบ แบบแนวนอน และแบบแนวดิ่งครับ หากนำไปใช้กับแท้งน้ำหรือถังเก็บน้ำให้ดูที่ลักษณะท่อน้ำที่ต่อไปยังถังว่าเป็นแบบไหน แล้วเลือกใช้ตามความเหมาะสมครับ ภายในกล่องประกอบไปด้วย คู่มือ ข้อต่อสำหรับควบคุมทิศทางน้ำ เทปพันเกลียว และลูกลอยควบคุมระดับน้ำครับ วิธีการติดตั้ง ใช้เทปพันเกลียวพันไปที่เกลียวทั้งสองด้าน เพื่อความแน่นหนาในการติดตั้ง และลดการรั่วซึมของน้ำครับ จากนั้นนำข้อต่อควบคุมทิศทางน้ำมาต่อตรงทางน้ำออก โดยสังเกตง่ายๆ ที่ลูกศรด้านบนครับ ติดตั้งร่วมกับข้อต่อเกลียวนอกตามขนาดที่ระบุข้างกล่องได้เลย สุดท้ายนำด้านทางเข้าน้ำไปต่อกับท่อจ่ายน้ำเพียงเท่านี้ก็เป็นอันติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปเราจะไปดูการทดสอบกันนะครับ อุปกรณ์ชิ้นนี้สามารถติดตั้งกับแท้งน้ำ อ่างน้ำ ถังเก็บน้ำ หรือจะนำไปใช้กับการให้น้ำสัตว์เลี้ยงก็ได้ครับ วาล์วจะหยุดให้น้ำเมื่อระดับน้ำถึงจุดที่กำหนด ซึ่งอยู่ที่ประมาณ 2 เซนติเมตรครับ และจะทำการจ่ายน้ำอีกครั้ง เมื่อระดับน้ำต่ำกว่าจุดที่กำหนดครับ ดูจบแล้วรบกวนเอื้อมมือไปกดปุ่มไลค์ Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ จากทางเราด้วยนะครับ หากท่านใดสนใจสั่งซื้อสินค้า สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ ตามที่ขึ้นโชว์อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยครับ หรือสแกน QR Code สั่งซื้อสินค้าผ่านช่องทางนี้ก็ได้นะครับ